พายุหมุนเข้ามานะครับเวลาเพียง งงมากครับ เหตุเกิดเพียงนี้ฮะ3 นาทีที่ผ่านมาจากแดดเปรี้ยงๆท้องฟ้าแดดร้อนอุณหภูมิ42องศาเซลเซียส อยู่ๆก็เกิด ลมสลาตันพัดมา แบบโอ้โหแรงมากฮะ หลังคาพังอีกแล้ว โอ้ย ต้องรีบปิดประตูก่อนที่จะ นั่นสามหลัง ท้องฟ้าแดดจ้า แดดจ้าแรงมากนะครับ ด้วยเวลาเพียง3 นาทีนะฮะไม่ถึง3 นาที อยู่ๆแดดก็มืดลง ลมขึ้นมานะครับ ดูตรงนี้นะครับ เริ่มมีช่องขึ้นมาแล้ว นะครับ ดูความแรงลมนะครับ เวลาแป๊บเดียวครับ แดดเปรี้ยงๆเลย นะ แต่แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย ลมพัดมาก็ เห็นไหมครับกระเจิดกระเจิง ไปหมดเลย ฮะ สิ่งก่อสร้างก็เริ่มทยอย หลังคาทยอยพัง มีแต่ตู้อย่างเงี้ยคนอยู่ได้ ส่วนตัวอื่นเขาเริ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะที่ว่าโอ้ยหม้อแปลงระเบิดได้ยินเสียงดังไหมครับตูมไหมฮะ เห็นไหมฮะฝนไม่ตกก็เสียงดังตูมนี่คือสิ่งที่ผมว่ามันเกิดขึ้นมาฉับพลันนะครับ นี่คืออากาศที่แปรปรวนนะฮะ แปรปรวนมากขนาดไหนครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ นะ มีการเหนี่ยวนำของไฟฟ้านะครับเมื่อกี้เสียงตูมนะฮะหม้อแปลงระเบิดนะฮะฝนยังไม่ตกนะฮะน้ำยังไม่มีนะฮะไฟฟ้ายังไม่ช็อต นะฮะไฟฟ้ามีแต่ว่าไฟฟ้าในอากาศนี่มันมหาศาล นะครับ นี่คือสิ่งที่ผม ความเสียหายเริ่มเกิดแล้วเห็นไหมครับรั้วพังแล้ว พายุฉับพลันนะ ฉับพลันจริงๆไม่ทราบว่าจะถ่ายทอดหรือเปล่านะสัญญาณเน็ต ล่มอยู่ สิ่งต่างๆปลิวว่อนมา ดูอากาศช่วงนี้นะครับ เมฆก้อนนี้ไม่ทราบมาจากไหนนะครับมันเมื่อกี้แดดโล่งอะครับแดดร้อนเปรี้ยงๆเนี่ย อุณหภูมิยัง ขึ้นที่42องศานะครับ อยู่ๆ ตอนนี้เมฆอันนี้โผล่มานะครับ เป็นเมฆฝนก่อตัวด้วยความรวดเร็วมาก บอกเลย นะครับแต่พอได้ นะฮะ แต่บอกว่ามาเร็วมากนะครับตั้งแต่จับกล้องได้เก็บกล้องได้ทั้งหมดนี้ นาทีที่7ที่ถ่ายภาพมาเนี่ยไม่ถึง10นาที น่ากลัวครับน่ากลัว นะฮะน่ากลัวครับน่ากลัว ลมสงบแล้วมาเร็วมาแรงมากเลย ต้นไม้ รั้ว คงไม่ได้ซ่อมแซม หมาก็ตกใจนะครับ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ สิ่งทุกอย่างล้วนมีเกิดมาตั้งอยู่ดับไปนะครับ ตะแลนหลังคาตกไปใบกล้วย ลมเริ่มสงบแล้ว นี่คือปรากฏการณ์จริงๆนะครับจริงๆนะฮะ ดูหลังก้อนเมฆนะครับยังท้องฟ้ายังใสอยู่นะครับเห็นไหมฮะข้างบนเนี่ยยังสว่างอยู่ นั้นเมฆก้อนนี้เกิดแบบ ฉับพลันจริงๆครับ ไม่เกินเต็มที่ให้5 นาทีเลยนะ เพราะท้องฟ้าสว่างใสอยู่สว่างใสแดดเปรี้ยงเลยฮะ เห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลย นะฮะ ดูการเดินทางของแนวเมฆนะครับเห็นไหมฮะ สวนทางกันนี่เริ่มเป็นลอนแล้วนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ ที่บอกว่า พายุเฉียบพลันนะครับ สาธุโนพันเตครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับล้วน มีการเกิดมาตั้งอยู่ดับไปมีเกิดมีดับนะครับ ไม่ใช่ของของเรานะครับ ร่างกายเรายืมเข้ามาสรรพสิ่งล้วนสมมุติทั้งนั้น นะครับ โอ้ย เหตุการณ์ช่วง3 นาทีแรก ไม่ได้ถ่ายวิ่งเก็บผ้าเก็บของก่อน กระเจิดกระเจิงหมดเลย ระวังนะครับ หาที่ที่ปลอดภัยที่มั่นคงแข็งแรงนะฮะสำคัญมากครับสวัสดีครับ